มันจะรูปนกอะ เนี่ย
ไหนลูกว้าว สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้ก่อนใดแล้วก็ก่อนอันนี้ น่าเมลหลุด
ไหนไหนลูกแม่ดูดิ สวยมากเลยผมทรงนี้น่ารักจริงๆ
นี่
โอ้ยสวยมากเลยผมทรงนี้น่ารักจังเลย ไหนไหนแม่ดูหน่อยดิ
อืม
ไหนแม่ดูหน่อยลูก อาหันมา
ไปหันมา
หันรูปมา
อะไรนี่
ว้าว น่ารักจังเลย
เลี้ยงอะหนูไม่อยากเลี้ยงปุยเมฆแล้วไม่เลี้ยงแล้ว
อุ้ยปุ๋ยเมฆน่ารักอ่ะ